สวัสดีค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าทำไมหนูรักษาน้องสาวสะอาดแล้วทำไมหนูถึงมีตกขาว และตกขาวแต่ละคนนะคะ จะมีหลายลักษณะแล้วก็หลายแบบมากๆเลยค่ะ บางคนนะคะมีสีขาวขุ่นบางคนมีสีเหลือง บางคนมีสีเขียว บางคนมีสีน้ำตาล แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตกขาวแต่ละสีนะคะ เชื้อจะแตกต่างกัน และวิธีรักษาจะแตกต่างกันค่ะ วันนี้นะคะบิ๊กจะมาพูดในเรื่องของตกขาวสีขาวขุ่นนะคะ หลายๆคนนะคะมีอาการตกขาวสีขาวขุ่นแล้วยังสงสัยค่ะ อาการพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่เรานะคะ มีเพศสัมพันธ์ โดยที่เราสวมถุงยางอนามัยและไม่ได้สวมถุงยางอนามัยค่ะ ก็สามารถทำให้เรานะคะ มีตกขาวสีขาวขุ่นได้ หรือตกขาวสีขาวขุ่นปนสีเหลืองนะคะ มีอาการคันหรือมีแสบนะคะ เวลาปัสสาวะ หรือมีก้อนเล็กๆนะคะ ออกมานะคะ เวลาที่เราปัสสาวะ อันนี้นะคะบ่งบอกนะคะว่าหนูนะคะ มีการติดเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ หากใครนะคะมีทั้งกลิ่น มีทั้งคันและมีทั้งแสบนะคะ อาการพวกนี้นะคะรีบรักษานะคะ เพราะในอนาคตนะคะจะทำให้น้องๆนะคะ มีความเสี่ยงนะคะ เป็นโรคหนองในได้ เพราะการที่เรานะคะตกขาวสีขาวขุ่นปนสีเหลืองนะคะ หรือสีเขียวนะคะ จะทำให้น้องๆมีความเสี่ยงเป็นโรคหนองในได้เลยค่ะ หากใครนะคะมีปัญหาตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาพูดคุยหรือปรึกษากับทางบีได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ